ห้าปีกว่า อันนี้ประมาณห้าปีกว่าห้าห้าปี
And then leave.
ครับ สวัสดีครับวันนี้มี
อันนี้ผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้ชายกับกะละมังค่ะ
เอ่อพี่น้องต่างชาติเข้ามานะครับ วันนี้ มา
This is the boy, five years old.
บ้านน้องกะละมังนะครับ ผม
Five years. This is two years old.
ก็ ดีใจนะครับ
He wants to run away.
อ่าที่
Yes, he something is the boy. อ่าคุณยายคุณแม่คุณแม่มาเอาตังค์ก่อนเขาจะเลี้ยงช้างค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อครับผมโอ้ร้อน <laughs> ดูร้อนในทุกกะละมัง <laughs> โอ้กะละมังดีใจแล้วกะละมังของเรา
นี่ใช่นี่อันนี้อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้อายุห้าปีครับ
จะไปชนหนูไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับนี่น้องน้องกะละมัง ที่ติดกะละมังที่ติดกะละมังเนี่ยมีสองลูกครับกะละมังสองลูก <laughs>
ทำไมมันเดินไปเดินมา
โอ้ ครับไม่เป็นไรครับผมดูดิฮะเอาให้เลยครับผมเชิญได้เลยครับ
อันนี้ได้ไหม Banana to this guy to this
มีมีคนอยู่ด้วยไหมคะ มีคนอยู่ด้วยไหมคะ
เอาโอเคครับโอเคครับโอเคครับผม
พี่พี่ผู้ชายพี่ and very be careful. Don't do like this and they take it away from them. It look like you mean to them you know Then you get mad.
เดี๋ยวดู
So give, just give.
อ่า <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
Like that, like that.
You said just give?
Yeah, just give them. Don't put like bring it to them and then give it back like this. No good.
Oh, yeah, don't tease.
Don't teasing them.
Don't tease. Don't tease.
เออโอ้ <laughs>
Oh, I'm so sorry. I
โอ้ค่ะ
They, they need more.
อ่า
They need more. Yeah, just see. I see.
Come on.
กะละมังกะละมังแล้วกะละมัง
กะละมัง
อ่ากะละมังอยู่ไหนกะละมังมาโอ้ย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 
Water.
โอ้ยโอ้ยอ่ากะละมังกะละมังเลยกะละมังเร็วสวัสดีค่ะได้สวยแล้วสวัสดีค่ะได้สวยแล้วสวัสดีจ้า
สงบแล้วอ่ะ
สวัสดีจ้าก่อนไม่เอาสวยๆก่อนแล้วสวยๆสวยๆเร็วสวยๆก่อนลูกสวยๆก่อน
Drop your banana.
Yeah, like that.
เออไอ้ไอ้นี่บอกห่างๆเลยครับว่าเขาชกหน้า
อ๋อตัวเล็ก
อ่า
Hey, okay, okay.
อ่า
Give me, give me a second.
Very be careful, okay.
Give me a second. There you go.
อ่าตัวเล็ก
ตัวเล็กนี้ใช่ไหมคะตัวเล็กยังดื้ออยู่ใช่ไหม
ครับ ยังดื้ออยู่ครับยังดื้ออยู่เออโอ้
Step back, step back.
โอ้ดูเตะขาดูเตะผมดูเตะผมดูเตะลูกผม
There you go.
โอ้ <laughs> ดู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 
Good boy.
ดูเตะผม
Good boy. Good boy.
เออ
Give you
Good boy. Oh, yeah, yeah.
โอ้
Okay, you can have them all now.
อ๋อ
You can have them all.
ครับผม
He ate all. He took them all.
<laughs>
คุณพ่อตังข้าวกล้วยนี่นะคะ
ครับครับผมครับผม โอ้สงกรานต์กินอร่อยเลยนะสงกรานต์เราเนี่ย
Because they don't train them well. They
อือ
very be careful. Sometimes they kick.
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับผมสวัสดีครับ